ชุดรวมก่อนบ่
อ่ะชุดร่วมครับ
ชุดรวมก่อนเนาะแล้วยังเอาชุดอันนั้นเนาะชุดเน้นเพิ่นเนาะครับ สวัสดีครับผม
ครับ
เอฟ ซี ของทางพี่บุญธรรมแล้วก็เจตังแล้วก็ของทางช่างโยนะครับมื้อนี้เอาหวยไทยก่อนเนาะแล้วยังค่อยไปทางสายเพื่อนบ้านเฮาสายหุ้นนะครับ
ครับ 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 เอารัฐบาลไทยเนาะครับเนาะ
ครับผมเพราะว่า
พระอาจารย์เพิ่นเน้นให้หรือบ่ครับ
เน้นแล้วครับเน้นมาแล้วนะครับ ในชุดหางเดียวนะครับเน้นๆนะครับ
ครับ
แต่เอาชุดรวมก่อนนะครับ บางท่านเพิ่งก็อาจว่าเอ้าไปลงตอนใดคือบ่เห็นนะครับที่ถือกันนะครับก็
ครับ ผู้ใดมาเขารับชมไหมเนาะครับเนาะใครเบิ่ง
แม่นครับเพิ่นอาจสิ
ชุดร่วมครับ
บ่ได้เบิ่ง ครับชุดรวมของเพิ่นที่ให้ตั้งแต่มื้อแรกนะครับ
ครับ
จะเป็นเจ็ดสองสาม
เจ็ดสองสามนะครับเนาะ
ครับผมแปดสองสาม
เจ็ดสองสาม
แปดสองสาม
แปดสองสาม
แปดสองห้า
แปดสองห้านะครับเนาะ
ครับผมสี่หกแปดครับสี่
แปดสองห้า
แล้วก็สี่หกแปด
สี่หกแปดนะครับเนาะ
ครับผมส่วน
อันนี้เป็นชุดร่วมเนาะครับเนาะ
ครับผมชุดรวมนะครับตัวสายล่างก็จะเป็นสามหกสามเก้าแล้วก็สามเจ็ดครับผมสายล่าง
สามหกสามเจ็ดสามเก้า
แมนครับผมทีแรกมันในอันนั้นนะครับเพิ่นให้ชุดรวมมานะครับแล้วเพิ่นก็ให้เป็นชุดเน้นมาเมื่อน้องมีตังเนาะ
ครับ ครับ
คลอดเพิ่นก็เลย
อันนี้เป็นชุดร่วมเด้อครับเด้อ
ครับผมชุดรวมนะครับไผ่มักกะจัดนะครับผม
ครับ ครับ สำหรับชุดชุดเน้นเพิ่นนะครับ
ชุดเน้นนะครับผมเพิ่นให้ตอนรับขวัญล้านนะครับ
ครับ
ก็คือจะเป็นหนึ่งหกแปด
ชุดเน้นเด้อครับเด้อหนึ่งหกแปดนะครับ
ครับ ศูนย์ศูนย์แล้วก็ห้าศูนย์ครับ
หนึ่งหกแปด
ครับผม
เพิ่นให้ล่าสุดเนาะครับนี่เนาะ
แม่นครับล่าสุดเมื่อน้องมีตังคลอดนะครับผม
หนึ่งหกแปด
ครับผม
ห้าศูนย์และศูนย์ศูนย์
ครับ แม่นครับกันหลุดนะครับกันหลุดจะเป็นหกหนึ่งเก้ากับสามศูนย์มันสิมาอีกว่าหวยเก่าได้หนึ่งเก้า
ครับ หกหนึ่งเก้าครับ
ครับผมกับสามศูนย์ครับสายล่างนะครับกันหลุดนะครับ
หกหนึ่งเก้าและสามศูนย์นะครับเนาะ
ครับผมวิ่งนะครับวิ่งบนนะครับวิ่งบนหกวิ่งล่างศูนย์
วิ่ง
สำหรับรัฐบาลไทย
บน ครับ
นะครับงวดนี้ละ
บนหกนะครับเนาะ
แมนครับ
ล่างศูนย์
แมนหาจับชนกับหวยทางสายอื่นนะครับ
ครับเด็กพระอาจารย์เพิ่นแม่นอยู่เนาะครับเนาะเด็กวิ่งเพิ่นเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับรุดกับส่วนน้อยนะบางท่านเพิ่นถามว่ามีรุดบ่มีครับหวยนะครับทุกสายทุกสำนักมีเข้ามีหลุดนะครับเป็นแค่แนวทางเนาะมันก็เป็นหวยมีที่มานะครับคือของเพิ่นที่สายไทยกับสามชุดแล้วเข้าแต่สายรูดเนาะรูดกับวิ่งเนาะครับผมกับตัวข้างเคียง
ครับ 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 ครับ
<laughs> ดาดกำลังสุยครับสุยอย่างเดียวเลย <laughs> หกแปดเด็ดเซนเกือบเป้าหน้ามาออกหกเก้าอ่ะ
นี่เป็นชุดร่วมของรัฐบาลไทยเด้อครับเด้อเจ็ดสองสามแปดสองสามแปดสองห้าสี่หกแปดแนวทางสองตัวสามหกสามเจ็ดและสามเก้านะครับนี่เป็นชุดร่วมเด้อครับเด้อที่เพิ่นให้มาตั้งแต่ต้นๆเนาะครับเนาะ
<laughs> แมนครับผม ชุดร่วมนะครับ ครับ ตั้งแต่มือแรกแล้วเลขออกเพิ่นก็ให้นะครับที่ลงกัน
ครับ สำหรับชุดเน้นๆนะครับ
แมนชุดเน้นนะครับก็คือจะ
หนึ่งหกแปดเนาะครับเนาะ
แมนครับ
สองตัวห้าศูนย์ และศูนย์ศูนย์นะครับสองตัวห้าศูนย์และศูนย์ศูนย์สำหรับตัวกันหนึ่ง
ครับผม
หกหนึ่งเก้าและสามศูนย์
ครับ แมน
ถูกกันเนาะครับเนาะ
แมนครับแมนแมนแมน
ครับ
นะครับสายวิ่งก็วิ่งนะครับ
วิ่งบนหกนะครับ
ครับ
ล่างศูนย์นะครับเหล็กวิ่งพระอาจารย์เพิ่นกับแม่นยำอยู่เด้อครับเด้อ
ครับ แต่ระวังนะก็อาจจะบนเป็นล่างล่างเป็นบนก็มีครับทั้งหวย
ครับ
ชุดที่ให้นะครับก็ซื้อบนซื้อล่างเนี่ยบางท่านมันก็ตามต่ออยู่
ครับ ครับ
<laughs> เอาล่างกับล่างตรงๆเลยบอกครับก็มีนะครับบุญไพ่บุญมั่นนะครับผม กับ
มีสมมติปากกากระจดไปเด้อครับเด้อ
แมนแคปหน้าจอไว้นะครับผม
ครับ
มื้อนี้ก็อาจสิลงซ่านิดนึงเนาะผมเพราะว่าผมก็ติดธุระนะครับ
ครับ
พี่เพิ่นก็มาถ่าแต่โดนแหละอยู่นาอีกทงหนึ่งฟังนี่ผมพัดอยู่ฟังพุ่นนะครับ
บ่สายบ่สายครับมันยังบ่ถึงเที่ยงอยู่หรอก
ครับผมยังบ่สายเนาะแม่นเพราะว่าในสายหุ้นนะครับ
ครับ
กระจายกันไปแล้วนะครับผมก็ถือว่าได้กันค่ากับข้าวแล้วนะครับ
ครับ
เมื่อวานนี่ก็บางท่านก็สมหวังก็ว่าเป็นหยังครับให้ทุกวันนะครับ
ครับ
เงินเทวดาไผๆก็อยากได้นะครับค่ากับข้าวกันนะครับเล่นก็มีสตินะครับผม ห้าบาทสิบบาท
เอาแนวทางต่างชาติต่อเนาะครับเนาะ
แมนครับต่างชาตินะครับ
ครับ
ลาวรวม
ลาวรวมครับ
ครับแมน
มันนี้มีลาวพัฒนาน้ำเด้อครับเด้อ
แมน
เน้นๆลาวพัฒนาเด้อครับเด้อ
เมื่อวาน งวดก่อนรุดเนาะ
ครับ
เอางวดนี้
งวดนี้แก่โตไหมเนาะครับเนาะ
แมนครับ ก็ฝากให้ทาง เอฟ ซี ฟังเรานะครับอย่าน้อยใจนะครับ อ่ะมื้อนี้จะเป็นชุดรวมสี่ตัวนะครับจะเป็นสองสามเจ็ดห้า
สองสามเจ็ดห้า
แมนครับผม สองสามเจ็ดห้า สามตัวสามเจ็ดห้า แล้วก็ สองตัว สองสามนะครับ
สองตัวสองสามนะครับเนาะสามตัวสามเจ็ดห้า
แมนครับผมรูท วิ่งรูทนะครับสองกับเจ็ดนะครับ ถ้าไผ่ลากกะ สามเจ็ดศูนย์ถึงสามเจ็ดเก้านะครับ
สามเจ็ดศูนย์ถึงสามเจ็ดเก้าเด้อครับเด้อ
แมนครับ
จำไว้เด้อครับเด้อสำหรับลาวรวมนะครับเนาะ
ครับผม
ลาวรวมนะครับ
แมน
มันนี้ก็มีลาวพัฒนาน้ำเด้อครับเด้อ
ครับ แมนลาวเฮดดีลาวทีวีนะครับก็รอรุ่นผลกัน
ครับ ครับ
ผมก็ยังไม่ได้เช็คเบิ่งแต่เห็นในส่วนส่วนของ นี้นะครับนี่เคพวก นิวีครับผม
แตกแต่เศร้าหรอเปล่าครับ
ออกไอ้แปดเจ็ดเก้ากับเจ็ดสี่เนาะถ้ารูดเจ็ดก็เด้งๆนะครับสองเด้งนะครับบางท่านเพิ่นใจเล่นรูดอย่างเดียวได้
ครับ ครับ
ได้กำไรนะครับถ้าเข้าสองเด้งอย่างสี่นี่ได้แต่บางท่านมันก็เล่นเจาะแล้วก็รูดนะครับถือว่าได้
ครับ พิจารณาเอาเด้อครับเด้อ
ครับผมแม่นนะครับ
ส่วนมากการเรียนรูดนะครับจะ
บ่ค่อยผิดหวัง
ได้ค่าปลาทู่ครับบัวคอยผิดหวังนะครับ
แมน มันก็บ่ได้ย่างนะครับสิได้ขี่โดยสารกลับบ้านนะครับ
ครับ ครับ
<laughs> อะไรครับเอาในส่วนของหุ้นนะครับ
หุ้นและฮานอยตัวเดียวกันบ่ครับ
หุ้น แมนครับผมหุ้นฮานอยสามรัฐอัดให้ถึงดาวนะครับผม
ครับ
ตัวเน้นนะครับจะเป็นสามเจ็ดห้า แล้วก็
สามเจ็ดห้านะครับเนาะ
ครับผมสามเจ็ดหก
สามเจ็ดห้าสามเจ็ดหก
ครับผมสองสามกับสามหกนะครับ สองสามสามหกแล้วก็สามเจ็ด
แนวทางสองตัวนะครับเนาะ
ครับผม
สองสาม
ครับผม
สามหก
สามหกนะครับ แล้วก็ สองสามสามหก
สาม
สามเจ็ด
สามเจ็ดนะครับเนาะ
แมนครับผม
สามชุดเนาะครับเนาะ
แมนครับเพราะว่าเพิ่นจะตีทุกหวยทุกหุ้นนะครับ
ครับ
สามตัวก็จะเป็นสามเจ็ดห้ากับสามเจ็ดเก้า ไอ้เจ็ดหกเนาะเพราะว่ามันตีลังกากับเจ็ดเก้าผมเบื้องล่างนะครับ
ครับ
ในสายรูทก็คือจะเป็นสองกับเจ็ดนะครับวิ่งรูทสองกับเจ็ด
วิ่งลูดสองกับเจ็ดเด้อครับเด้อ
ครับผมหุ้นนะครับพวกหุ้นคือกันนะครับ
ครับ ลาวรวมหุ้นและฮานอยครับดึงจนถึงดาวนะครับ
ครับหุ้นไทย แมนครับสามรัฐอัดให้ถึงดาวนะครับดาวก็ถือว่า
ครับ
ประสบความสำเร็จนะครับในการตื่นเช้านะครับละตังและก็ดาวของตอนเช้านะครับ
ครับ
รูท สองกับเจ็ดลากก็คือสามเจ็ดศูนย์ถึงสามเจ็ดเก้านะครับ
สามเจ็ดศูนย์ถึงสามเจ็ดเก้านะครับเนาะ
ครับผมแม่นบางท่านก็เสียดายลาก
ลากไปเด้อครับเด้อ อาจจะได้สองเด้ง
ครับนี่เคอีเมื่อเช้านี่โอ้แม่บ้าน เสียดายเพิ่นว่าเกือบได้สามโตนะครับเพิ่นก็ได้สองโตไป
ครับ
ก็บ่เป็นหยังครับเมื่อนี้
ครับ
หุ้น อาศัยลาวเนาะลาวกับฮานอยนะครับเพราะว่าเพิ่นก็นิยมกันหลายแม่ๆบางคนนะครับ
ครับ
ความหวังเนาะครับ ที่เราจะซื้อได้ค่ากับข้าวกันค่าขนมร้าน
ครับ
นะครับ
ตำเล่าเด้อครับมันนี่ตำเล่าเนียนๆเด้อครับเด้อ
ตามลาวตามน้อยนะครับเน้นๆนะครับ
ครับ สำหรับพาจารย์นะครับเพิ่นกับฟันธงให้เด้อครับเด้อ รัฐบาลไทยนะครับแต่ว่าชุดข้างบนนะครับจะเป็นชุดรวมตั้งแต่ต้นๆเนาะครับเนาะเพิ่นให้มาตั้งแต่ต้นๆครับ
แมนครับ ชุดรวมแมนครับตั้งแต่ให้มามือแรกนะครับที่ให้
เพิ่นให้มาครั้งแรกนะครับ
แมน
เจ็ดสองสาม แปดสองสาม แปดสองห้า สี่หกแปดนะครับแนวทางสองตัวเพิ่นให้
อืม
สามหกสามเจ็ดและสามเก้านะครับสำหรับชุดเน้นเพิ่นเด้อครับชุดเน้นนะครับรัฐบาลไทยนะครับหนึ่งหกแปด
เช้า
ห้าศูนย์ ศูนย์ศูนย์สำหรับตัวกัน หกหนึ่งเก้าและสามศูนย์เด้อครับเด้อ จำไว้เด้อครับเด้อตัวเน้นของพระอาจารย์นะครับเนาะหนึ่งหกแปดเด้อครับเด้อแนวทางสามตัวนะครับสองตัวห้าศูนย์และศูนย์ศูนย์นะครับ
ความร่วมจริง
วิ่งบนหก ล่างศูนย์นะครับ
ตื่นเช้า
ล่างศูนย์นะครับ
ตื่นรอบเช้าโอ้มันลงตื่นรอบเช้าให้
สำหรับแนวทางต่างชาตินี้ครับ รวยรายวันนะครับรวยทุกวันนะครับในวันที่ สิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ
เอาแล้ว
ฮานอย ลาวรวมนะครับ เอาลาวรวมก่อนนะครับเนาะสองสามเจ็ดห้า
ครับผม
สามตัวสามเจ็ดห้าสองตัวสองสามนะครับ นี่เป็นลาวรวมเด้อครับ เด้อ วิ่งสามกับเจ็ด รูดตัวได้ก่อนครับ
รูทนะครับไอ้ก็คือสองกับเจ็ดนะครับ
ครับ
สองกับเจ็ด
สองกับเจ็ดเด้อครับเด้อ
ครับผมตัวเน้นนะถ้าเน้นอะไรก็คือสองสามนะครับผมส่วนหวยลาวเนาะ
ครับ ครับ
ลาวหุ้นนะครับลาวหุ้นนี่ จะเน้นคือกันครับสองสามนะครับตัวเน้นนะครับแต่เพิ่นก็จะให้อยู่สามชุดเนาะสองสามสามหกแล้วก็สามเจ็ดนะครับไม่รู้ว่าจะ
ครับ ครับ
เข้าตัวเจาะในหุ้นไหนนะครับ
หุ้นและฮานอยนะครับ อัดให้ถึงดาวดึงจนถึงดาวเด้อครับ
อ่า
เด้อสามเจ็ดห้านะครับสามเจ็ดหกนะครับสองสามสามหกและสามเจ็ดนะครับ
แม่นครับ มันนี่ลายดีว่าเจ็ดสี่กับเจ็ดเก้าสายหุ้น <laughs> ก็ พิจารณานะครับก็อยากให้รุ่นหวยไทยเนาะเข้าแตกตรงๆนะครับ
ครับ ครับ
บางท่านอาจจะมีโชคลาภนะครับถึงรางวัลที่หนึ่งขอให้ถูกนะครับผม
ผู้ใดมักชุดใดก็จัดเด้อครับ เด้อ
แม่นครับผม
แม่บ้านมันฝันในชุดใดก็
ให้เพื่อนฟันว่า
แปดสองห้าบ่ครับ
แม่นครับแปดสองห้ากับห้าศูนย์บ่เพื่อนว่า
ครับ เพิ่นฝันเกี่ยวกับหยังเนาะเพิ่นทำอะไรตัวนี้
ให้ฝันว่าพ่อบ่ที่เพื่อนเสียหน้ามาบอก
ครับ
นะครับเห็นเพื่อนว่านะครับ
ครับ
ว่าฝันเมื่อที่ออกจากโรงพยาบาลมาเนาะพาน้องมีต่างกลับมาอยู่บ้านนะเพื่อนเลยว่าเพื่อนฝันนะครับ
ฝันว่าพ่อมาบอก
ฝัน ครับผมเพื่อนว่าบอกหกตัว <laughs> ผมก็บ่รู้นะอย่างเดียวเพื่อนบอกให้ฟังนะครับผมก็จำไม่ได้ว่าหกตัวมีตัวใดแน่นะครับ
ครับ แต่ลงท้ายสามตัวแปดสองห้า
แต่ผมก็ ครับผม แปดสองห้ากับ
ครับ
ห้าศูนย์บ่เห็นเพื่อนว่านะตรงกันว่า
ครับโอ้ตรงกับพระอาจารย์ตัวนี้
แม่นครับว่าตรงกับของพระอาจารย์แต่แปดสองห้าคือชนกันหลายสำนักนะครับ
ครับ
แปดสองห้าศูนย์ศูนย์สองห้าเนาะสองห้าศูนย์เนาะที่ชนกันในผมเห็นนะในกลุ่มหวย
ครับ
สาธารณะที่ผมลงในของกลุ่มหวยของผมนะครับมันก็มีอยู่ในกลุ่มเครือข่ายที่เพิ่นลงกัน
ครับ เพิ่นในแปดสองห้ากับห้าศูนย์เนาะครับเนาะ
ครับ
ในความฝันของแม่บ้านเนาะครับเนาะ
แม่นครับแปดสองห้ากับห้าศูนย์
เดี๋ยวมีโอกาสจะไปถามเพิ่น
ถามเพิ่น
ตรงๆอยู่หรอกครับ ว่าเพิ่นฝันแบบไหนเนาะครับเนาะ
แม่น แม่นผมก็
เพื่อเป็นตัวเลขแนวทางเนาะครับเนาะ
ครับบ่แน่ได้เนาะเพิ่นฝันนะครับ
ครับ อาจจะโชคดีเนาะครับเนาะเพิ่นก็คลอดลูกมาใหม่ๆ
แม่นครับ
น้องมีตังนะครับ
น้องมีตั้งนะครับแต่บางท่านก็
สุขภาพแข็งแรงดีดี
แม่นบางท่านเพิ่นเพราะว่าจากอันนั้นก็ของน้องมีตังน้องคุณพ่อแต่เข้าลาวได้ครับผมบ่ได้เบิ่งอยู่ตัวก็น้ำหนักนะครับก็คือ
ครับ
สองหนึ่งสามศูนย์เอาหนักออกเต็มๆเลยหนึ่งสามศูนย์มือลาวครับแม่นครับ
สองหนึ่งสามศูนย์บ่ครับ อืม
น้ำหนักเพิ่นก็คือสองหนึ่งสามศูนย์ สองพันหนึ่งสามศูนย์นะครับ
ครับ
แต่ละคนบ่ค่อยน้ำหนักหลายนะครับคลอดง่ายเพิ่งก็แข็งแรงดีละ แต่ออกมาเพิ่งก็อ้วนปักละกินนมนะครับชกเขา ลูกชายแต่ละคนนี่อยู่ประมาณสองพันกว่า <laughs> ก็ใหญ่มาบ่ห้าวตึกใหญ่กว่าพ่ออีก
ครับ ครับ
เห็นนะครับคือเลขของ
มาใหญ่ที่หลังเนาะครับเนาะ
แมนครับใหญ่นี่หลังแจ็คพอตอย่างนี้คือกันนะครับผมลอง
เบิ่งเอาเด้อครับเด้อแคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อ
ครับผม อันนั้นเลขของน้ำหนักเพิ่นเนาะ
ครับ
แต่เพิ่นคลอดนะครับตีห้าสี่สิบห้านะครับ ตีห้าสี่สิบห้าที่มันคลอด ที่คลอดนะครับ เลขบัตรประชาชนท้ายเพิ่นก็จะเป็นหนึ่งสี่สาม
ครับ
นะครับ ที่ไปลงทะเบียนแจ้งเกิดนะครับได้แล้วก็คือเป็นหนึ่งสี่สาม
โอ้หนึ่งสี่สามก็เลขสวยคือกันเนาะ
ครับอันนี้ของน้องมีตังนะครับแต่เมื่อนั้นเพิ่นให้ว่ามาออกมือวานนี่บ่หวยเพราะว่าพี่ในกลุ่มเพิ่นดึงมานะครับเลขของน้องมีตังผมให้วันที่ห้าเนาะ
ครับ ครับ
เก้าเจ็ดเจ็ดนะครับเก้าเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าแปดแปด นะครับ มาออกของเมื่อวานนี่โอ้เต็มหลอดเลยครับพี่บางท่านเพิ่งกับเบิ้งเพิ่งอาจจะตามมีโชคนะครับสำหรับท่านที่มีโชคนะครับ
ครับ เอาครับ นี่ก็เป็นแนวทางของพระอาจารย์ในงวดวันที่สิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเด้อครับเด้อ
ครับผมแมน ครับผม
วันนี้แอดมินก็เลยมาตามวันนี้ก็ขอขอบคุณที่พระอาจารย์เพิ่นเมตตาตัวเลขให้ทุกมือเนาะครับเนาะ
เออ ครับ แมนครับให้ทุกวันนะครับ
ก็ขอขอบคุณสังโยพร้อมเด้อครับเด้อ
ครับ
ที่ให้แนวทางทุกมือเนาะครับเนาะ
แมนครับ
ครับ เอาสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อสังโยเด้อ
กะ ครับผมครับผมสวัสดีครับคอย
ครับ
แตกสามตัวปังๆครับ
ครับคอยแตกสามตัวเนาะครับเนาะ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ
เดี๋ยวผมรุ่นหวยตอนอ๋อเพิ่งได้ซื้อได้นี่
สำหรับแอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับก็ขอขอบคุณทุกการติดตามเด้อครับเด้อขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็ขออวยพรท่านผู้ชมนะครับ
เดี๋ยวได้ค่ากับเขา
ให้โชคดี
อืม
แตกสี่ตัวสามตัวตรงนะครับ
แม่นครับสายลาวนะครับ
ครับ ตำลาวเด้อครับเด้อ
ตามลาวตามไทยจีนเช้าเดี๋ยวผมก็กำลังรุ่นเพิ่งได้ซื้อหุ้นเดียวนะครับเมื่อนี้กะสีบินบินบ่แต่แต่เช้าเพิ่นบินบินกันแล้วนะครับในสายกลุ่มนะครับครับผมก็ค่าลงของหวยอยู่เนาะ
ครับ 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 ครับ
เบื้องของลาวกันโดดนะครับ
ครับขอให้โชคๆมันหมานเด้อครับเด้อ
เมื่อนี้ลาวทีวีนี่กำลังออก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเหลือสี่นาที
ครับผม